ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อมาลินีภูจำนง ชื่อเล่นป้ารวย มีอาชีพขายผักผลไม้
ป้ารวย แม่ค้าขายผลไม้ เป็นสายบู๊แฟนเยอะ มาเริ่มที่แฟนคนแรกกันเลย
เราก็ไปกินเหล้ากับเขาแหละ แต่เราไม่คิดว่าเขาจะวางยาเราไงเขาก็แบบว่าข่มขืนเราแล้วเราก็แบบว่าหนีไง เพราะเราไม่ชอบเราไม่ได้รักอ่ะ
แฟนคนต่อมา หล่อ บ้านรวย สาวกรี๊ด
เขาเป็นแบบว่าลูกกำนันอะไรเงี้ย คือก็มีอิทธิพลไง เราต้องการให้เขาเป็นไม้กันหมาคนแรกของเราไง ก็มาทะเลาะกันเรื่องว่ามันไปเอาผู้หญิงซ้อนท้ายอ่ะ เราก็เลย กระโดดถีบรถมันพังหมดเลย แล้วก็มากอดขาเราขอโทษอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ยอมเราก็เลิกวันนั้นเลยไง
มาเจอแฟนคนที่สาม
พอดีก็ไปดูคอนเสิร์ตอะเด็กเกษตรอะเขามาเล่นคอนเสิร์ตที่นั่น มันก็โดดจากเวทีลงมา แล้วมันก็มาคุกเข่าอะแล้วเอาดอกไม้ให้เราเราชอบเธอนะมันบอก
หรอ คุกเข่าด้วยเหรอ
นี่
มีลูกคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
ก็มาแฟนโดนยิงตาย
เอ้าเหรอทำไมอ่ะ
ก็แฟนคนเก่าเขาไม่พอใจนี่แหละ
อ๋อแฟนคนเก่ามายิง
ป้ารวยทำงานหลากหลายอาชีพมาก ไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์ปั๊มน้ำมัน ขายรองเท้า เด็กเสิร์ฟร้านเหล้า อาบอบนวด จนมาถึงค็อกเทลเล้า
คนที่สี่มาเที่ยวแล้ว
มาเจอเราเขาบอกว่าเขามองเราเขาก็บอกว่าชอบตั้งแต่วันแรกเลยเขาบอกงี้เขาบอกว่า
คนที่สี่เขาบอกเขาชอบมานานแล้ว
เขาก็ชอบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีความสัมพันธ์กันอยากจดทะเบียนกับเราอะแต่เราไม่ยอมจด
หรอแล้วทำไมไม่จดเขาแบบก็ดูมั่นคงเป็นทนายเป็นอะไรแล้วตอนนั้นเราไม่คิดว่าจะแบบไปลง
เขาให้ตังค์เราดีเขาก็เปย์เราดีไง
เออ
เวลาเราไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราสั่งเยอะๆเขาก็บอกว่าคุณสั่งมาแล้วไม่กิน ผมไม่ใช่เสียนะเขาบอกเอาไม่ใช่เสียเป็นเสียก็ไปไกลๆเลยเราก็บอกอย่างเงี้ย
นี่
เราก็จะพูดแบบนี้
ตอนนั้นเราก็เลือกได้อะเนาะ
แล้วมีไปนั่งตักเขาไหมไปนั่งตักเขาไหม
แล้วเรา มันไม่ต้องนั่งหรอกมันมากอดเราแล้ว
ไม่ตักกับข้าวเขาอะตักกับข้าวเขา
<laughs>
ไม่เนาะ
นั่งตัก
อ๋อนั่งตัก
กับข้าวไม่หยุดเลย
มีแต่เขาว่าตักให้เรา
อ่า
เราไม่ตักให้เขาเราเป็นผู้หญิงเราต้องถนอมไว้
ใช่กลัวเด็กมานั่งตักมากเลย
ในที่สุดก็อยู่ด้วยกัน
อยู่กันแล้วก็เลิกกันไปครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะเราไปอยู่ใต้ไปทำงานใต้
กลับมาเจอกันอีก
ก็เลยมามีลูก
กับคนนี้ใช่ไหมทนายเนี่ย
แล้วทีนี้ก็แบบเลิกกันไปหลายปีอะคือเขาก็ไม่สนใจเราตอนเราคลอดลูกเขาก็เอาทะเบียนอะไรมาทำให้เราเรียบร้อยแต่ว่าเขาเหมือนไม่สนใจเราแล้วอะเขาคือเหมือนเขามีคนใหม่แล้วเราเข้าใจอันนี้เราก็บอกไม่เป็นไรเราแฟร์อยู่แล้วคนอย่างเราแต่คุณต้องจ่ายตังค์ฉันมา เราขอ400,000ได้ไหมสมัยก่อน400,000มันเยอะ
เยอะ
เราก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์ถึงขนาดนั้นหรอกไม่มีแล้วมีเท่าไหร่ก็เอามาแล้วกันฉันยอมเลิกฉันจะเลี้ยงลูกฉันเองฉันไม่ไปเกี่ยวกับคุณหรอก อะไรอย่างเงี้ย แต่บางวันที่เราไม่มีตังค์เราก็เอาอะโทรไปบอกว่าฉันไม่มีตังค์นะเนี่ยฉันต้องเลี้ยงลูกคุณต้องจ่ายตังค์ฉันมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้อยู่นะเขาก็ไม่ได้ร้ายกาจอะไรหรอกเขาก็ให้เราเราก็โอเคอยู่ แต่วันที่ต่อยเขานะคือมันโกรธจัดไง เหมือนมันดูถูกผู้หญิงอะมันเกินไปไงก็เลยต่อยโมืโหจัดต่อยตรงเนี้ย
อืม อ ม
ทัดดอกไม้ก็ร่วง
เออ คำพูดไหนที่ทำให้เราแบบฟิลขาดต่อยเลย
ก็แบบดูถูกผู้หญิงไง
อืม
ก็เหมือนดูถูกเราอะว่าเห็นแก่เงินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคำนี้แหละ
อืม อืม
มันเดือดไง
อืม เราก็เลย
ทั้งที่ออกเงินมานิดเดียวเราเลี้ยงลูกมานี่เป็นปีเป็นชาตินี่เราหมดไปหลายล้านอะ
อืม
ใช่ไหมแต่คุณหมดแค่เนี้ย 3-4 แสนแค่เนี้ยกระจอกว่าเราก็ว่างี้เนาะ พูดเรื่องจริง
เราก็เลยต่อยเลยโมโหต่อยปุ๊บ
โหจัด
จบ
ก็ล่วงเลยไง
อืมอ่ะสุดท้ายก็
อันนี้เรื่องจริงทุกคำพูด
โอเคเสร็จแล้ว
จากวันนั้นก็เลิกติดต่อกันไป
ใช่
เลิกขาดไปเลย
อ่ะ
ทุกวันนี้ดำรงชีพด้วยอาชีพอะไรคะ
ค้าขาย
ขายอะไรบ้าง
ขายผลไม้ขายผักพืชขายพริกอะไรซื้ออะไรได้ขายหมดแม้แต่ข้าวโพดคั่ว
อืม
ข
เป็นถุง
แต่เมื่อกี้
ายที่ไหน
ขายเตาปูน
เตาปูน
ตะปูน
เตาปูน
เก๋มากเลยซุ้มเขียนอะไรนะหมู
หมูเต๊ะ
โรตี
สะเต๊ะ
หมูเต๊ะ
ไม้ละ3 บาทแต่ข้างล่างก็แบบมะม่วง
แต่ขายผลไม้
เป็นมะม่วง
กล้วยอะไรก็โอ้โห เริ่มเป็นหนี้ตอนไหนคะตอนที่เริ่ม
ก็มา ตอนนั้นมันคือมันก็เป็นหนี้มาตลอดนั่นแหละตั้งแต
หมุนไป่เรื่อยๆหมุนไปใช้ไปหาไปหมุนไปหาไป
ใช่ ปี 40 ที่ว่ามันดวงตกอะฟองสบู่มันแตกไง
อื ม
แล้วเราก็โดนโกงแชร์มือละ500,000เราเล่นก็โดนโกงคนเปียไปก็เอาไปหมดใช่
มือละ 500,000
เล่นแชร์
เพราะตอนนั้นเงินมันเยอะไงเราหาได้เงินวันละ 3-4 หมื่นนะ
อ๋อ
เราไม่ได้หาได้น้อยแบบกระจอกง่อยๆแบบนี้นะเดี๋ยวนี้มันกระจอกง่อยๆแล้ว มันได้พันกว่าบาทอะไรเงี้ยมันก็ไม่พอกินหรอก
อ๋อเมื่อก่อนเราหาเงินได้เยอะอะเนาะ
เยอะ
แล้วเห็นบอกว่าที่ลูกไปชนคนไปขับรถชนแล้วก็ลูกก็ไป
ค่ะ
อืม
กด
กดเงิน
เงินเอาเงินเก็บของเราไปหมดเลย
อัน นั้น เงินก้อนสุดท้ายที่ว่า
เท่าไหร่บอกได้ไหม
เลี้ยงลูกมานาน ก็มันไม่กี่หมื่นเองตอนนั้นมัน
แต่ว่ามันไปหมดเลยเงินของเรา
ไปหมดเลยแต่ตอนเดือนนั้นมีเงินอยู่500,000แต่มันหมดไง
อืม
มันแบบว่าให้ลูกมั่งให้หลานมั่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็แจกกันไปเพราะมาสมบัติน้องให้มา
อืม อืมแล้วเราก็หาเงินไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะเนาะ
นั่นแหละ เราหาไม่ได้แล้วเรานอนป่วยอยู่ด้วยไงไม่สบาย
อืม
ก็เลยพอเงินหมดตัวก็เลยมากู้เงินเนี่ยทำทุนก็เลยมาเป็นหนี้
ครับ
นั่นแหละ
เป็นหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะตอนนี้
ก็ ถ้าเดือนที่แล้วมันก็ 33,000แต่เดือนนี้มันเพิ่มมานิดนึง
อืม เป็น
น่าจะ 40,000 เศษๆนั่นแหละ
40,000ค่ะพี่เป๊ะ
40,000
40,000 กว่าคิดเลย
เป็นคนที่ ผมว่าตอนวัยรุ่นเขาคงซ่าหน้าดูอ่ะคงเฟี้ยวหน้าดู
ไม่ค่อยเชื่อแต่บางครั้งก็เชื่อเพราะว่า
ค่ะ แต่ที่เล่ามาเป็นความจริงค่ะ
ถ้าเป็นความจริงจริงๆแล้วชีวิตแปลกมาก
ค่ะ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
อภัยมัน
ก็เรื่องผม
กดมา
อ๋อ
ผ่าน2ไม่ผ่าน1นะครับก็ถือว่าผ่านคร
เข้ารัอบ
บ
ยังไงก็ยังได้รับไปก่อนนะคะ 4,000 บาทค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นแล้วก็เหตุผลจากกรรมการทั้ง3ท่านกันนะคะ
ได้ค่ะ
ขอฝั่งที่ให้ผ่านเข้ารอบก่อนเพราะอะไรคะพี่เชา
ก็พี่รวยเขาก็สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นคนที่ ผมว่าตอนวัยรุ่นเขาคงซ่าหน้าดูอ่ะคงเฟี้ยวหน้าดูตัดสินใจทำอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยไม่ได้สนใจความรู้สึกของตัวเองเลยอ่ะ
ใช่
คือเอารายได้เป็นที่ตั้งเลยอาชีพที่แบบตัวเองก็คิดว่าแบบ ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงก็ยอมทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไปทำที่แบบอาบอบนวดหรือว่าไปทำที่บาร์หรือว่าไปทำที่เล้าแล้วก็แฟนแต่ละคนก็ โอ้โหเรื่องราวโหดร้ายมากครับตั้งแต่เจอมาตั้งแต่สมัยอายุ15 16ทำงานตั้งแต่6 ขวบก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากๆก็เป็นกำลังใจให้กับพี่รวยด้วยตอนนี้ก็ขายผักอยู่ขายผลไม้อยู่ตรงไหนของเตาปูนครับพี่รวยฮะ
ค่ะ อยู่หน้าตลาดนะคะ
หน้าตลาดเตาปูนเลยออกมากี่โมงครับ
ค่ะ ประมาณสัก3 โมงเย็น
3 โมงเย็น
ค่ะ
นะแล้วก็ขายมีพวก
เพราะว่าต้องไปซื้อของก่อน
มีอะไรบ้างมะม่วงมี
มะม่วงมีผักอะไรพวกเนี้ยมะเขือแตงอะไรพวกนี้แหละ
ก็คือตามทั่วไปเลย
ถั่ว กาดขาวอะไรค่ะ
นะครับก็ไปอุดหนุนพี่รวยได้จำสีผมพี่รวยไว้มันจะได้ไปหาง่ายๆหมูสะเต๊ะใช่ไหมข้างบน
แต่ขาย
<laughs>
นะครับทำไมเป็นหมูเต๊ะ
ผัก
ก็รถเขาให้มาค่ะ
ออกเขาให้มา
อ๋อ
อ๋อไม่ได้แก่ออก
โอเค เพราะฉะนั้นก็ไปแวะอุดหนุนพี่รวยได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะขอให้เข้ารอบไปแล้วตอนนี้ลูกเขาช่วยพี่รวยไหม
เขาก็ไม่มีเงินช่วยหรอกเพราะเราต้องให้เขากินด้วย
เอาเหรอ
เพราะว่าเขาลำบากมากไงเขาแบบเขาโดน
อ๋อแต่เขาสองคนก็มีอาชีพใช่ไหมขับวินใช่ไหม
ใช่เขาก็แบบต้องใช้หนี้รายวันของเขานั่นแหละ
อ๋อเขามีภาระของเขาโอเคก็เป็นกำลังใจ
เราก็ต้องให้ลูกเขาวันละ300อ่ะ
อ๋อเป็นกำลังใจให้พี่รวยแล้วกัน
ค่ะ
สู้ต่อไปนะครับผมนะฮะ อย่าหาว่าหนูบ้าผู้ชายหนูแค่อยากเพิ่มรายได้ให้ผู้ชายในฝันครับว้าว สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฉียบ
นี่มันคำคมแฟนคลับชัดๆ
นี่นะ
คนต่ออีกหนึ่งคนที่ให้ผ่านพี่จิ๊กค่ะ
คืออย่างนี้นะคะ คุณป้ารวยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือพี่จิ๊กก็ฟังเรื่องของป้ารวยแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วเนี่ย เอ๊ะบางพูดตรงๆนะ
อืม
บางอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยเชื่อแต่บางครั้งก็เชื่อบางครั้งก็ไม่เชื่อมันผสมผสานกันเยอะแยะไปหมดนะเพราะว่า
ค่ะ แต่ที่เล่ามาเป็นความจริงค่ะ
ก็นั่นน่ะสิถ้าเป็นความจริงจริงๆนะชีวิตแปลกมาก
ค่ะ
ที่อยู่ในแวดวงที่ถูกผู้ชายแบบ ลวนลามหรืออะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเป็น
ใช่ค่ะ ขนาดเนี่ยนั่งรถเมล์นั่งรถแท็กซี่อะไรยังเคยโดนลวนลามเลย
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้เหรอ
ใช่แต่ว่าเราเอาตัวรอดได้ไง
โอ้โห
ก็อยู่ดีๆมากระโดดหอมเราอย่างเงี้ยเราก็งงนะคนนะบางคนนะ
คืออย่างนี้ถ้า
แต่เราไม่อยากแจ้งความไงเราถือว่าเขาก็คงแบบเราให้อภัยอ่ะเราก็บอกช่างมันเถอะกูก็แก่แล้วอะไรเงี้ย
จะได้พูดไหม เหรอ
เหมือนเราทำทานไปดีกว่าเราก็คิดแบบนี้ไง
โอเค
ถ้าเราเจอแล้วเราสามารถไปแจ้งตำรวจบ้างได้ไหม
เราก็มันเป็นห่วงงานเราเนาะเราก็ห่วงแบบ
คือไม่อยากมีคดีความอะเนาะ
เราไม่อยากมีคดีความแล้วเราก็
เอาอย่างนั้น อย่างนั้น
ไอ้นี่ไงเราก็แบบว่ามันต้องใช้เงินทุกวันเพราะเราต้องส่งรายวันทุกวันนะคุณจิ๊บ
อย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมไปโกกผมสีดำ
ไม่ใช่ค่ะเคยไปโกกผมแล้วมันขายของไม่ออก
ฮะ
มันขายไม่ได้สีดำมันไม่เข้ากับเรา
มีจุดเด่นมีจุดเด่น
เอากับแกสิ
มันต้องมีสีหน่อยถึงจะขายได้
โอ้ยคือนี่
เอากับแกสิ
คือเนี่ยโอ้ยเห็นไหมคือแกจะมี character ตัวแกแต่เราก็เลยมองว่า คือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพูดกับท่านสั้นจบง่ายๆอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคือว่าต่อไปก็เอามาสั่งสอนก็ว่ากันไปก็แล้วกันเนาะอันนั้นก็ขอให้ป้ารวยมีความสุขนะคะสมความปรารถนาอย่างตั้งมั่นเนาะคิดอะไรก็
ก็ไม่ สาธุ ขอให้คุณจิ๊กสวยตลอดปีตลอดกาลเป็นสาว
เ
2,000 ปีค่ะ
อาพอ สาธุ
รักมาตั้งแต่เด็กๆตั้งเห็นคุณ
ค่ะค่ะ
สรุปป้ารวยให้พี่จิ๊กเข้ารอบ
ขอบคุณนะคะป้ารวยดูแลตัวเองนะดูแลตัวเอง
แต่รักคุณจริงๆคุณสวยมาก
ไม่รู้ใครเป็นกรรมการแล้วเนี่ย
ดูแลตัวเองงงไปหมดแล้วเนี่ย
เหลือกรรมการหนึ่งท่านค่ะให้ไม่ผ่านเพราะอะไรคะอาจารย์แก๊ป
ครับก็พอดีเรื่องของป้ารวยเนี่ยจะเป็นบทเรียนสำหรับเยาวชนหรือคนรุ่นหลังด้วยพอดีผู้ชมที่ทางบ้านที่ดูรายการอะไรเงี้ยนะฮะคือช่วงแรกของชีวิตเนี่ย
ลูกไม่ให้มาออก
ป้ารวยอาจจะเกิดในสภาพสิ่งแวดล้อมหนึ่งเนาะมีคนมากระทำชำเราอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วป้ารวยก็ตัดสินใจที่จะหนีออกจาก
หลานมาออก ใช่
สังคมหรือสิ่งแวดล้อมนั้นเนาะเริ่มทำอาหารทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายก็ค่อยๆไต่ระดับเนาะเป็น
ใช่ใช่
ตั้งแต่เด็กนั่งดริงหมอนวดอะไรเงี้ยนะครับคือมันไปเรื่อยๆเหมือนเอาสังคมเข้าไปพันอยู่ตรงนี้อีกมันก็เลยไม่ออกจากวังวนตรงนี้มันก็เลยเจอแต่คนที่แบบรอบข้างที่ไม่ค่อยดีแต่ว่า
แต่สังคมไม่ดีมันก็มีทั่วไปแหละคุณมันไม่ใช่มีแค่ตรงนั้นหรอก
ใช่ ใช่ใช่ใช่มีเยอะมากมีเยอะมากเลยครับก็สังคมไม่ดีเนี่ยเราพยายามที่จะเอาตัวเราออกไปเนี่ยมันก็จะอาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาเช่นที่พี่จิ๊กบอกเมื่อกี้ครับเรื่องการแต่งตัวการอะไรเงี้ยที่แบบเราแต่งบ๊อบบ๊อบแวมแวมอะไรเงี้ยมันอาจจะกระตุ้นให้ผู้ชายที่เห็นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็น่ากลัวนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นกำลังใจนะครับอยากจะ
อันนี้ขอเถียงเลย ค่ะ
ให้สติกับท่านผู้ชมให้อะไรต่างๆด้วยนะฮะขอบคุณนะครับนี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สรุปก็เข้ารอบครับ
คณะกรรมการเขาก็โอเคอ่ะเขาก็แบบว่ามือซื่อตรงดีอ่ะลูกเขาก็การตัดสินหรือวินิจฉัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตามที่เขาพูดนั่นแหละเพราะว่าเขาก็พูดถูกของเขาเนาะ แต่ถามว่าพรหมลิขิตอ่ะ มันไม่มีใครอยากจะเป็นอย่างป้ารวยหรอกแต่มันเป็นเองไง ป้ารวยก็ฝืนไม่ได้ไง คือมันมาอย่างนั้นอ่ะป้ารวยก็ยอมรับจริงความจริงว่า นี่แหละคือพรหมลิขิตจริงๆแล้วมันก็ขีดป้ารวยมาจริงๆมันไม่ใช่แสดงหนังเพราะมันผ่านมากับชีวิตเรา ฉะนั้นเราก็คิดว่า จะไปบอกว่าแต่งแต้มมันก็ไม่ใช่เพราะพูดตามตรง ก็มันเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วจะให้พระรวยทำไงอ่ะพระรวยก็คิดว่าก็คงเป็นเวรกรรมชาติที่แล้วของพระรวยนั่นแหละทำให้มาถึงชาตินี้แหละเพราะพระรวยเป็นสายมูเนาะพระรวยก็นึกอ่ะ
กระดานบ้านที่บ้านหายแผ่นหนึ่งแม่ก็มาแจ้งความพ่อพ่อเขาอยู่บ้านเมียน้อยเขารื้อกระดานไปทำคอกหมูเมียน้อยพ่อกับแม่ก็เลยต้องได้หย่ากันตอนนั้นเนี่ย
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด33
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนน้อมจิต
ลูกหนี้คนต่อไปคุณตุ๊กจากนครปฐม
สวัสดีค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อะไร อีกทีอีกที
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ส้มโอ
อ๋อ
ต้อง
รู้ได้ไง
ดูดิกลายเป็นเราต้องมาช่วยกันเอง
โอเค เจนแบ่งไปบ้างเว้ย
ความเป็นแม่
โอ้ย ยอดแล้วไงต่อความเป็นแม่
ที่อยู่ในตัวเธอเนี่ย
เป็นไง โอ้มันยิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่โอ้มัน
เต็ม
ต่อเต็ม
เต็มเปี่ยม
อ๋อเต็มเปี่ยมโอเคสุดยอดเฉียบ
เมื่อลูกเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่สบาย
นอนหลับ
ฝัน
ฝัน
ว่า จะต้องเรียนให้ได้สู
โอ้
งมาก
สุด
โอเคลูกต้องเรียนสูง
ลูกมีความฝัน
ทั้งสองคนก็ต้อง สู้อดทน
ใช่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วไงต่อเป๊ะ อะไรอ่ะฟ้าผ่า
นี่
ตก
ลงแรง
ดิ่ง
อะไรลงหลอนลงแรง
คนนึงเนี่ยลงแรง
แรงคนนึงลงเงิน นี่ลงแรง อ๋อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ
ลงมือ
อ๋อลงมือ ลงแรงกับลงมือ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
เพื่อหาทางอยู่รอด
ดีดิชีวิตที่
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ยังไง
เสียงสูงจัง
เป็นนี่
เป็นนี่
นี่ก็ยังอยู่
อ๋ออยู่นี่ครับผม
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
เป็นไร
เป็นนี่
ลอย
เป็นเงาตามตัว
โอ้โห สุดยอดเป็นเงาตามตัว
มันไม่ไปไหน
ครับผม
เรื่องราวเป็นไง
อยากรู้
ไปดู
เอียบ
โอ้โห
แป้เหนื่อยไหมจ๊ะ
ไม่คำนี้สนุกมาก
สวัสดีค่ะ เข็มทองกลางตำบลค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ๊กค่ะ ขายข้าวขาหมูพะโล้อยู่ตลาดนัดบิ๊กบอสหน้าวัดนครชื่นชุ่มค่ะ
แม่ค้าข้าวขาหมู ผู้มีดีกรีความเป็นแม่ที่พร้อมเสียสละเพื่อลูก
พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนานี่แหละค่ะ แม่เขาก็เป็นแม่ค้าขายของที่บ้านของชำเต็มหน้าร้านก๋วยเตี๋ยว กาแฟ โอเลี้ยง พ่อเขาก็ไม่ค่อยทำงาน กินเหล้าเมามา ไปเล่นการพนันเสียหมดทุกอย่างก็มาถึงบ้านทุบตู้ก๋วยเตี๋ยวทุบของชำในบ้านหมดเลย แล้วลูกทั้งหมด7คนแม่เลิกแม่ก็หนีไปอยู่จันทร์ไปอยู่ได้เดือนเขาก็กลับมารับลูกไป แล้วพอดีพ่อไม่ให้ไป ก็เลยไปแบ่งกัน4คนแม่เอาไป แม่เอาเฉพาะชุดเล็กๆไปอ่ะแล้วชุดโตๆ ก็ทิ้งไว้กับพ่อสามพี่น้องก็อยู่กับพ่อค่ะก็โตเขาหน่อยก็อยู่กับพ่อ พอหมดหน้านาเสร็จนาปุ๊บแม่เขาก็จะมาเอาที่เขาแล้วพอดีข้างไร่อ่ะเขาบอกว่ายายเหลาแกมาทำไม ฉันก็มาดูที่ไร่ที่นาฉันสิ แกไม่มีแล้ว ผัวแกเมาเอาที่ไร่ที่นามาจำนองจำนำหมดแล้ว แม่ก็เลยไปขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่ที่สระแก้ว ก็หอบลูกไปหมดเลย เขตเขาถามว่าลูกคนไหนจะอยู่กับพ่อ บอกว่าอยู่ก็อยู่กับแม่หมดทุกคน เขาก็แบ่งบ้านแบ่งอะไรกัน กระดานบ้านที่บ้านหายแผ่นหนึ่งแม่ก็มาขึ้นโรงขึ้นศาลอีกว่ามาแจ้งความพ่อพ่อเขาอยู่บ้านเมียน้อย เขารื้อกระดานไปทำคอกหมูเมียน้อย พ่อกับแม่ก็เลยต้องได้หย่ากันตอนนั้นเนี่ย
สู่ก้าวแรกแห่งชีวิตการทำงาน
เรียนจบชั้นป.4 แม่ก็เลยส่งมาอยู่ปากน้ำสมุทรปราการมาอยู่บ้านน้าเป็น บ้านที่ตัดชุดราตรีขายแล้วเขาก็มีห้องเช่า แล้วพอน้าเขาสอนเย็บจากเย็บอะไรเป็นแล้วก็คือเพื่อนแถวนั้นก็ชวนไปเหอะไปทอผ้าแล้วมาทอผ้าอยู่พระประแดงกันเหอะ ก็บอกน้าแล้วบอกว่าน้าหนูจะไปทำงานโรงงานนะน้าเขาบอกว่าก็ได้
พบรักบนรถประจำทาง
ที่โรงงานจ้างรับส่งพนักงานอ่ะก็คือเป็นรถที่ชอบกันกับแฟน เจอกันตรงที่ว่ารับส่งคนงาน มารับส่งอยู่ปีหนึ่งตอนแรกบอกว่าจะมาเที่ยวบ้านด้วย แล้วไม่ได้บอกว่ามาขอ เขาบอกว่าผมขอผมถูกชะตากันเขาพูดอย่างนี้ แม่ก็เลยบอกว่า ก็ถ้าเกิดมาขอด้วยตัวเอง แม่ก็ไม่ห้าม ก็พาไปหาหลวงพ่อที่บ้านที่วัดติดกับบ้านน่ะพ่อก็ดูให้ว่ามาขอวันแม่ต้องมาแต่งวันที่5ธันวานะ ถ้าเองได้แต่งวันที่5ธันวาเองจะดี ถ้าเองไม่ได้แต่งวันที่5ธันวาเองจะไม่ได้แต่งงานตลอดไป ก็เลยก็สรุปแล้วก็ต้องแต่งวันที่5ธันวา
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ถ้าขึ้นม.4 ปุ๊บก็ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายเอางี้ไหมคุณแม่คุณแม่ drop น้องได้ไหมหรือว่าให้น้องไปเรียนกศน.กี้รักการเรียนมากแม่ก็เลยเอ้านาทีสุดท้ายแม่ต้องยอมนะเอาจากอุตสาหกรรมจากเย็บผ้าที่อยู่ในบ้านเตาแก๊สถังแก๊ส15 โลแล้วก็หม้อต้มขาหมูเอาไปขายเอาให้ครบค่าเทอมของม.4